เมื่อเกิดเหตุแผ่นดินไหวทุกวันจนกลายเป็นเรื่องปกติประชาชนจะใช้ชีวิตกันต่อไปยังไงนี่คือเรื่องราวในโลกอนาคตอันใกล้ณโตเกียวที่ผู้คนใช้ชีวิตท่ามกลางความหวาดกลัวต่อเหตุแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นอยู่ทุกวันจนระบบเฝ้าระวังกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้วขณะที่รัฐบาลก็ใช้ความรุนแรงมาควบคุมประชาชนส่งผลให้ความสัมพันธ์ของยูตะและโคเพื่อนรักมัธยมปลายเริ่มสั่นคลอนจากความเห็นทางการเมืองที่ต่างกันจะบอกว่าผมตกหลุมรักบรรยากาศของหนังเรื่องนี้ว่ะทุกคนคือต่อให้มันจะเป็นโลกที่ดูสิ้นหวังไร้หนทางและผู้คนรู้สึกบอบช้ำจากภัยธรรมชาติและรัฐบาลจอมฉกฉวยแต่มันก็เป็นโลกที่เหล่าเด็กนักเรียนวัยรุ่นพากันค้นหาเส้นทางที่ถูกต้องและตั้งคำถามต่อความอยุติธรรมที่เกิดขึ้นในสังคมตลอดเกือบ2ชั่วโมงเราเห็นความมีชีวิตชีวาและ passion ในตัวเด็กเหล่านี้ผ่านกิจวัตรประจำวันการเที่ยวเล่นหรือบทบาทที่โรงเรียนซึ่งมันงดงามมากๆและหนังก็ถ่ายทอดความต่างของอุดมการณ์ของทั้งสองออกมาได้ดีมากทำให้เราเข้าใจพวกเขาแม้ว่าอาจจะไม่เห็นด้วยแต่มันก็ชวนให้คิดถึงจุดยืนทางเลือกและสถานะทางสังคมที่ทุกคนมีไม่เท่ากันฟังดูเหมือนจะมีแต่ประเด็นหนักๆแต่ความจริงมันเป็นหนังที่เล่าได้สนุกและมีอารมณ์ขันสอดแทรกระหว่างทางเยอะมากไม่น่าเบื่อเลยดูแล้วคุณจะตกหลุมรักแก๊งเด็กซนเหล่านี้เหมือนกับผมหนังมีชื่อเรื่องว่า Happyend วันที่โลกสั่นไหวซึ่งเรื่องนี้ผมเพิ่งจะได้ดูครั้งแรกณร้านโฮปที่โคราชเป็นกิจกรรมดูหนังที่จัดขึ้นในกลุ่มดูหนังในห้องนั้นถือเป็นประสบการณ์ที่ relate ไปกับหนังแบบงงๆเหมือนกันนะสำหรับเราคนไทยเพราะสัปดาห์ที่แล้วเพิ่งเกิดแผ่นดินไหวคือบังเอิญมากเพราะกำหนดฉายหนังมีอยู่ก่อนแล้วยังไงก็ขอให้ทุกคนเฝ้าระวังกันต่อไป Keep safe ครับ